สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์สายรุ้งกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ จะมีกระดาษสีต่างๆค่ะ แล้วก็สำลีนะคะ คุณครูก็ได้เตรียมไว้ให้เด็กๆ ไว้ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมเพิ่มก็คือกาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ
ที่
ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะติดสายรุ้งกันค่ะ สายรุ้งนะคะ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ เดี๋ยวเรามาติดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ สีที่หนึ่งนะคะ สีม่วงค่ะ
ถ้าถ้าเราถ้าเรา
สีที่สองค่ะ สีน้ำเงินหรือว่าสีครามนะคะ
ถ้าแบบว่าเรา ถ้าเราติดสีเนี่ยมัน
สีที่สาม สีฟ้า
แล้วถ้าเราทำ
สีที่สี่ สีเขียว
แค่มันก็ติดไปพร้อมดี
สีที่ห้า สีเหลืองนะคะ สีที่หก สีส้มค่ะ และสีที่เจ็ดนะคะ สีสุดท้ายก็คือสีแดงค่ะ
ใช่
สายรุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำตัวก้อนเมฆกันค่ะเด็กๆ โดยเราจะใช้สำลีนะคะ ทำเป็นก้อนเมฆปุกปุย คุณครูก็จะทากาวลงบนก้อนเมฆนะคะ
ไม่มีอะไร
แล้วเราก็จะใช้ขยี้สำลีออก แล้วก็ติดลงบนก้อนเมฆเลยค่ะ
ยังนึกว่าทำไปแล้วก็ยังไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าคือประตูก็เลยแบบเออบอกน้องว่าถ้างั้นทำตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะได้ให้กลับมาไหมไม่รู้บอกว่าให้กลับมาไหมก็เลยบอกมาตั้งแต่เดือนนี้ให้ทำก่อนก็เลย ที่จริงได้ทำแล้วมันแล้ว ช่วง
คุณครูก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะร้อยเชือกลงไปค่ะ
วันที่หนึ่ง อีกสัปดาห์ วันที่หนึ่งที่หนึ่งตุลา แต่ว่าแต่ว่าบอกลูกว่าไม่แน่ใจว่าจะได้มาไหม
สายรุ้งของเราก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำไปห้อย
แต่ว่าปกติ
ที่ริมหน้าต่างหรือว่าใช้ประกอบการเล่นบทบาทสมมุติก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือให้สะอาดแล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I would be.